สบายดีพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังการจะเอาปลาฟ้าตอนนี้ปลาฟ้ากินเบ็ดเนาะเถอะเถอะออกไปจังเยนะอยู่ร่มก็ได้ đụn gan no và tôi nhai Để tôi nói em thân hủ kinh bết lên đợi bỏ

มอเตอร์อนามานไม่เนีสิหาพันสัง่งมันไว้ก่อนยันยันในน้ำอ,อยู่ถืนเดือออ้อตรงนี้ครับไม่เ,เงี้ยวจะหัน

Hãy subscribe bắt kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn จำนัดใม่มันลงไปแกเพราะแหงเน้องลงยนต์นอหลังจากพาไป้าวนดทีแทงไหมขาดก็่ออก่

ำนึ่สีลมแนวน้อเฮำหนึงสีลมแนววันนี้พ่แม่สีลมเยยันสีลมย้อนจะข้อมนักไรนีคดะุนห้างฟู่ยู่ผุนบ่ มันนักโขนยังวะดูด้วุกกันพี่น้องดูด้วยกันโยกโยกมีเอื้อมมีเอื้อนี่บแต่เจ็ดลำยังบ่วอะไรย่างเพร้อมกันพร้อมกัน

ว่ามันมีห้นืวาริอเออเอาเื่อทำไมาใส่เพาะวันนกมันไหแห้งแง้มดึงเลียมหมดใส่ีเอาเื่นีอะไรอียเื่อไม่าข้นมาเสียนไเพื่อว่าต่อไ้อะไรเออเื่อทำหนี้อยอื่อทำหนีเขามานีเนี่ยเพื่อจะอย่างไรเือสร้งรต้อวบ่ใส่ตัวไหนก็ได้ เอ้ย à, ได้ đây bảo ซา xã nằm ที่ thì หยังวะตรงตรงไสโลดที่ของเวทเพิ่นเจ้าของ <laughs> <Điều mới. cười>

กว่าน้อยงกี่นี่ยเเขาเก้เขาเเขาไปเขาไหนเกเขาหสิตาสิามเผ้า้า้าาเนี่ยตัไม้ตักไม้เกอ้ยบอก้าน้อยี่เด็กาาน้อยผ้าน้อยผ้า้อยกรเทิ้งอะไอะไรัด้วังด้วบังด้งด้ับลังเทงบอกกัน้าเด็กน้นเดินนี่เน้นเป้นะไรเ้เ้้ับัง้วเป้

Đi chắc đó เอาไวได้ครับไว้ได้ครับแขงไหวาะเอาค่ะรุมข้อนะ

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những รากว่าไม่แล้มึงย่านะสอดลูกน่าหนมีก่อนถ้าไมงงับมึงงับมาเออโอ้ยดึงดึงไปไปไปดึงไปดึง สล้วจะใส่นหอยละสะบดจูบน้าึงมันไม่ต้านดนตั้งไดีเรืองใดาทีเองใดเรืดเร่อดไปเาเนขางมีจะมามันตักลอยอีแตนคนอยู่นี่อันนี้โอ้โห